สวัสดีจ้า
ครับผม
โอ้ย คือสิหมานคักเนาะทางพุ่น
ได้อยู่
เอ้ย คนดวงดีเนาะ7887คักๆจังๆเลย
บ่ถูกบ่
โอ้ย เสียเลยจะเป็นดวงอีหยังคือบ่มีจังซี่
บ่
<laughs> ซื้อเลขบ่กลับแม่จ้า87ปักหลักโพด
บ่ บ่ก็บอกว่ากลับด้วยเขียนบอก
แม่นค่ะ แต่ว่าทางเซียนก็ให้87มาก็บอกให้กลับด้วยอยู่เลขก็บ่หลายหางเนาะสำหรับชุดล่างให้มาเนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
ดีใจนำ
เลข
ค่ะ
เลขสามหางกันหางหนึ่งคือ46แค่นั้น
แม่นค่ะก็บ่หลายเด้ก็เบิ่งอยู่เด้เอ้าเป็นหยังคือบ่กลับก็ให้แค่27
ครับ อืม
47 87แค่นั้นเนาะ
แม่นครับผม27 47 87แล้วก็กัน64 61เพราะว่ามีสี่ล่างเลยสิ
จ้า
ก็เลยกัน64สิ ผมก็บอกกลับด้วยผมบอก
จ้า ค่ะก็บอกอยู่ล่ะแต่ว่าโอ้ยคนบ่มีดวงคือว่าล่ะค่ะเซียน แต่ว่า
เออเอาไม่สั่น
เอาไว้เนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็ทั้งบนทั้งล่างปล่อยไปเลยแม่นบ่จ้า
ครับผมครับ ฮะ
งวดนี้ก็ปล่อยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
แม่นครับผมเอาบนล่างไปเลยครับผม
โอเคโอเค เอาตามต่อเด้อไปกลับนำเด้อค่ะจ้าในงวดวันที่ 1 เมษายน67จ้า
ครับผม ครับผมวิ่งรูด1กับ2
วิ่งรูดอันนี้บนเนาะ
แมนครับผมบนก่อน
1กับ2จ้า
ครับผมแต่จับคู่เน้นที่2เด้อ
ค่ะ เน้นไปที่2เนาะจ้ะ
ครับผมครับ จับคู่ 20
จ้ะ 20
22
22
27
27
26
26
21
21
28ครับผม
28จ้า
แมนครับผมแล้วก็หางเดียว3ตัวหางเดียวครับผม
ค่ะ
621ครับ
621หางเดียวเด้อค่ะ 3ตัวจ้ะ
ครับผม แมนครับผม
ค่ะ
แล้วกัน นิ่นให้บัดนี้ครับผม
ค่ะ
นิ่น21
เน้นไปที่21
26
26
ครับ27ครับผม3ตัว
27โอ้ยมันสิมาอีกทีหือปัก 26นี่หือ
ครับแม่นครับ อันไหนครับผม
26นี่สิมาอีกหืองวดนี้
มันตามสูตรครับผม
ค่ะบ่แน่นอนเนาะเลขตัวเก่าก็บ่แน่นอน
เอาบนแน่นอนเลยออก78ไม่ออก79เลยมี
แม่น
7 79ออก78 ใกล้ขึ้น
ค่ะแม่นอยู่แม่นอยู่เอาจ้ะก็ตามนี้อันนี้ชุดบนเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะไปชุดล่างจ้า
เอาล่างบัดนี้เด่นล่าง3ตัวมี6มี8มี2
มี6มี8มี2เด่น3 ตัวนี่จ้า
ครับผม งานครับผมจับคู่ให้ครับผม
ค่ะ
จับคู่ก็มี91
91
95
95
96
96
92
92
97
97
98ครับผม
98จ้ะ เลขล่างมางามแต่บาทที่นี่
โตกันกับที่แถมให้ตามจริงก็ได้4หางเลย
อ๋อ
แต่ว่าตัวแถมตัวกันมาให้นำ91กับ95ตัวกัน
ตัวกันนี่91กับ95กันไว้สองหาง
ครับผม
จ้ะ
ครับผมก็
แสดง
ติดไว้เบิดแล้วครับผม
แสดงว่าเน้นนี่ก็สี่หาง96 92 97 98
ครับผมครับ
แต่ก็ติดไว้แน่ตัวกันก็ต่อยไว้พอได้ทุนคืน
ครับผมครับครับ
ค่ะ
จะทิมครับผม
แม่นอยู่ค่ะ
อันนี้คือผมเอาเลขกำลังวันมาใส่ครับผม
อ๋อค่ะ
บางงวดก็ได้4บางงวดก็ได้5บางงวดก็ได้6แค่นี้ล่ะ
อ๋อเอามาประกบใส่กัน
กำลังวัน ครับผมมาจับใส่เลขเด่นเท่านี้นะครับเด่นมี3ตัวนี่
จ้า ค่ะ เลขล่างนี่
เด่นเดินดี
จ้า
ครับผม
เล่นเดินดีเด้อนี่เบิ่งเอานี่มี6มี8มี2เนาะ
ครับผมครับผมเดินดีมา72งวดนะครับ
ป๊าดติโท
72งวดก็คูณเบิ่งปีหนึ่งมี12เดือน
จ้า
เดือนนี้เดือนหนึ่งมีสองงวด
จ้า จะถามบัดนะ
72เดือนก็ประมาณ3ปี
โอ้เดินดีตัวนี้
ครับผม
แต่ว่าเลขล่างทางเงินเซียนอุบลนี่ เดินดีอีหลีเด้จ้ะชุดเลขล่างนี่แหม
แม่นครับผม
ที่จอบมานี่
สุด สมัยก่อนนั่นผมยังฟันให้สองตัวมาตัวฟันตัวใดมาตัวนั้นแต่ก่อน
ค่ะ
ครับผม แต่นี่ยังไม่ได้กลับไป เบิ่งสูตรเก่าครับผมเดี๋ยวจิตลองกลับไปเบิ่ง
เข้าใจอยู่ดอกยากแล้วหลายแนวหลายอย่างเนาะ
ครับผมแม่นอยู่ครับผม
ใส่ สิเฮ็ดคลิปใส่สิเดินทำบุญใส่สิมา
ครับผม
ทำสูตรหวยคำนวณอีก
เมื่อ หวยออกกับเลขออกกับไปงานบวชงานบุญเพิ่น แอดก็เลยบ่ได้นั่นแหละก็เลยได้ส่งให้แอดไปบอก
สาธุ จ้า จ้าก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าไปบวชอู้เพิ่นสิถูกเลขใหญ่ตัวเพิ่นมีงานบุญใส่
ครับผม
มื้อเลขออกพอดีซั่นดอกจ้า
ครับผม
ค่ะ
โอ้ก็ได้ทันหลายอยู่ครับผม
แม่นอยู่ค่ะ
7887
ให้มาบ่หลายหางเนาะที่เห็นในคลิปนั่นก็ได้ก็คิดอยู่ดอกอู้ทางเพิ่นคือสิถูกหลายแท้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ถ้าเล่นน่ะเล่นหนักเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับผม ก็
แต่ว่าก็
เลข
อยากให้ทำบุญช่วงสงกรานต์นี่เนาะค่ะก็ยังมีงานบุญใหญ่รออยู่เนาะ
ครับผม ครับผมครับแมนครับผม
ค่ะก็อยากให้FC ร่วมด้วยช่วยกันซอยกันสร้างนั่นล่ะจ้าก็ตามเบอร์โทรที่สามนาสิปักให้คือ 0889486481แม่นบ่จ้า
ครับผม ครับผม ครับผมแมนครับผม
จ้าก็สิได้
ก็
ตามเบอร์โทร
อันโทรมาบ่ติดกันไลน์อ่ะครับผม
จ้า
เบอร์เป็นเบอร์ดีไลน์ครับผมมัน
จ้า
ทักทางไลน์ก็ได้ครับผมถ้าโทรบ่ได้รับเพราะว่าบางทีก็อัดคลิปหยังก็บ่ได้รับครับผม
แม่นอยู่ค่ะก็เข้าใจอยู่คือสาวบ้านนานี่ล่ะหลายๆอย่างจั่งเที่ยก็
ครับผม ครับผม
ก็ส่วนมากสิไปทางไลน์มากกว่าเนาะค่ะเพราะว่า เฮาก็มีหลายอย่างเนาะก็ฝาก
ครับผมลงการนั้นรัฐบาลเพื่อนบ้านนำครับผม
ก็ จ้าก็คือ
ไปฟัง เพื่อนบ้านหลายเดี๋ยวนี้
ค่ะ จ้าฟังข้ามโขงไปพุ่น
แม่นครับผม
จ้าผู้ใดอยากไปทั้งข้ามโขงก็ไปตามเบอร์โทรนี่เด้อ add ID LINE ไปสาวบ้านนาปักให้ค่ะตามเบอร์โทรนี่ล่ะทางเซียนอุบลขอบอกเลยว่าเลขล่างเพิ่นนี่แม่นแม่นแม่นตามค่ะตามทั้งล่างทั้งบนนี่ล่ะอย่าพลาดเพราะว่าก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะค่ะจอบเบิ่ง
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ค่ะก็ตามนี้
ก็มีเน้นให้อยู่ครับนี่ก็เน้นงวดกี้นะแต่ว่าตามใจผมนี่ชอบ98นะหลาย
จ้า
มัน
ค่ะ โอ้แต่ว่างวดนี้เลขล่างงามคักมักนำอยู่
ครับ เลข มักตัวเองเด้อนี่ส่วนตัวครับผมเลขมักส่วนตัวคือ98วันนี้
ชอบส่วนตัวของล่างนี่98
แม่นครับผม
เก้ามันสิมาละงวดนี้คิดว่างวดบางหันมันบ่มาจากตัว
ครับผม
จ้ะ
การบนนี่ก็เน้นไปที่2ครับผม
จ้ะฟันไปสองติดสองนี่ก็หยิบไว้โลดเนาะค่ะ
ครับ แม่นครับผมเพราะว่าเลขมันมาซ้นกันหลายครับหลายสายอยู่2
นี่ โอ้ค่ะ
ทั้ง เลขผู้ใหญ่ใจดีก็ให้มา 2ฟัน้เม็ดเดียว2ครับผม
โอ จ้ะนั่นฟังเอาเด้อค่ะหาหยังสองใส่หยังถ้ามักตัวใดเนาะค่ะผู้ใดแม่นๆถ้าบ่มักจับตัวกับผู้ใดแม่นๆก็จับใส่เบิ่งเนาะค่ะสำหรับเลขสองนี่ล่ะมาแฮง
แม่นครับผม ครับผม
จ้ะเอาให้โชคให้หมานจ้ะ
นี่ ครับผมครับ
ค่ะ
ก็ให้ เฮงๆปังๆครับผมในสงกรานต์นี่ให้มีเงินทำบุญกันครับผมได้โชคได้ลาภกัน
ค่ะ ค่ะเช่นกันขอบคุณหลายๆค่ะเฮงๆปังๆคือกันเด้อจ้า
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ